สวัสดีครับนักเรียน แนวข้อสอบสมบัติของธาตุและสารประกอบ ขั้นก้าวหน้านะครับ แนวข้อสอบ ส่วนนี้ก็คือ ข้อสอบที่นักเรียนได้ผ่านพื้นฐานและประยุกต์มาบ้างแล้วนะครับ สิ่งที่ต่อไปก็คือว่าการที่จะมีข้อสอบมีความซับซ้อนยิ่งขึ้น ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนที่เขาชอบจะนำมาออกข้อสอบไม่ว่าจะเข้าแพทย์ไม่ว่าจะเป็น ข้อสอบของ แพทย์ก็ตามนะฮะเพราะฉะนั้นในการทำขั้นนี้เนี่ยเป็นขั้นที่จะประมวลสิ่งต่างๆไหวพริบของนักเรียนความรู้ของนักเรียนนะครับเรามาเริ่มกันในช่วงแรกกันเลยครับ เอาละครับ นะฮะในข้อแรกของเรานะครับเขาบอกว่าตารางแสดงสมบัติที่ไม่ครบบางอย่างของธาตุหมู่เดียวกัน นะฮะ อะไรล่ะครับที่ ไม่ครบนะ เราก็มาดู นะครับ อันดับแรกคือ ในตารางนี้ A นะครับเขาไม่บอกมวลอะตอมมา บอกจุดเดือด บอก การนำไฟฟ้านะฮะ A นี้ไม่นำไฟฟ้าจุดเดือดต่ำ แสดงว่า A น่าจะเป็น ธาตุอะโลหะนะครับธาตุอะโลหะนะ เพราะนั้น อันนี้เป็นส่วนที่เป็นธาตุอะโลหะ B สองร้อยเก้า ซึ่งเป็นธาตุที่ มีมวลอะตอมมากและถ้าดูในตารางนี้โดยคร่าวๆแล้วเป็นธาตุที่มีมวลอะตอม ที่ปรากฏเนี่ยมากที่สุดเพราะฉะนั้น ธาตุ B นี้น่าจะเป็นธาตุที่อยู่ล่างสุดของ หมู่นี้นะครับ จุดเดือดไม่บอก เอ่อไม่บอกการนำไฟฟ้า C ไม่บอกมวลอะตอม ไม่บอกจุดเดือดแต่บอกนำไฟฟ้านะครับอันนี้ D เจ็ดสิบห้า จุดเดือดห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กึ่งตัวนำ นะครับ E สามสิบเอ็ด หรือสามสิบเอ็ด จุดเดือดสองร้อยแปดสิบนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าไม่บอกการนำไฟฟ้า นี่เราก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลที่เขาบอกว่าไม่ครบเนี่ยนะฮะในหมู่เดียวกันเพราะนั้นเราจะต้องประมวลเอาแนวคิดเรื่องการจัดตารางธาตุเข้ามานะครับใช้โดยหลักเกณฑ์ต่างๆอ่ะ เขาบอกข้อใดเป็นการทำนายแนวโน้ม ตามหมู่ที่ผิดนะตามหมู่ที่ผิดนะครับ อ่ามวลอะตอมของ A ควรอยู่ระหว่าง สิบถึงยี่สิบแปด นะ A เราเห็นจุดเดือดต่ำสุดไม่นำไฟฟ้านี่ A นี่น่าจะอยู่บนสุดเลยนะครับเพราะนั้น ถ้ามันจะอยู่บนสุด เราเห็นแล้วในตารางนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่า E มีมวล ที่ปรากฏต่ำสุดเพราะฉะนั้นมวลอะตอมของ A ต้องอยู่ก่อนของอะไรครับ ของ B เอของของ E นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมวลของมันจะอยู่ก่อนเนี่ยเพราะจุดเดือดมันเป็นไงครับ E เนี่ยสูงกว่าก็ต้องอยู่ต่ำกว่านะครับก็ต้องอยู่ตอนล่างของหมู่ต่ำกว่าของ A เพราะฉะนั้นการจะบอกว่า สิบถึงยี่สิบแปด ก็มีความเป็นไปได้เพราะมันจะต้องน้อยกว่า สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็ยังเป็นข้อความที่ถูกการทำนายเขาบอกการนำไฟฟ้าของ E ควรจะดีกว่า D นะฮะ ของ E ควรจะดีกว่า D แต่แย่กว่า C นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ การนำไฟฟ้าของ E ควรจะดีกว่า ของ E ดีกว่าของ D แต่แย่กว่าของ C ข้อนี้ผิดแน่นอน นะครับดูสภาพแล้ว แสดงว่า กึ่งตัวนำเนี่ยก็หมายความว่ากึ่งตัวนำก็คือเป็นในลักษณะที่นำไฟฟ้า ได้ แล้วก็มีความเป็นโลหะกับอโลหะ อันนี้มันน้อยกว่าเนี่ยจะอยู่ตอนบนก็คือเป็นอโลหะ เพราะนั้น E เนี่ยต้องนำไฟฟ้าสู้อะไรครับ D ไม่ได้อยู่แล้วแต่แยกกว่า C เนี่ยแน่นอนนะครับเพราะ C เป็นการนำไฟฟ้า นั่นคือเป็นลักษณะของแนวโน้ม นะครับ ต่อไปครับจุดเดือดของ C ควรอยู่ระหว่าง ควรที่เอ่อควรอยู่ในช่วงที่มากกว่า E แต่น้อยกว่า B ถูกต้อง นะครับเพราะมันน่าจะเป็นตัวที่อยู่อะไรครับหรือเป็นตัวที่น้อยกว่า B แน่นอนนะครับนะฮะต้องน้อยกว่า B อ่ะ ลำดับตามค่าจากน้อยไปมาก A น้อยที่สุด E แล้วก็มา D D แล้วมา C C แล้วไปเป็น B ก็ถูกต้องเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อสองนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในลักษณะของการเอาประมวลความรู้มาใช้ นะครับ การโน้มสมบัติ คุณสมบัติของความเป็นโลหะตามหมู่ตามคาบนี่เป็นลักษณะการเรียกว่าใช้ทั้งพื้นฐานและใช้ทั้งการประยุกต์เข้ามาทั้งหมดในข้อนี้นะครับ อ้าวล่ะครับเห็นไหมฮะตอนนี้เราจะถามปั๊บตอบปุ๊บเหมือนพื้นฐานไม่ได้ละต้องคิดให้ดีนะครับ อ่ะต่อไปครับเป็นข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองบอกว่าธาตุ A ถึง F เป็นธาตุหกธาตุเรียงลำดับตามเลขอะตอม นะคือจากเลขอะตอมการเรียงลำดับตามเลขอะตอมคือจากน้อยไปหามากไม่ว่าทั้งหมู่หรือคาบก็ตาม เรามาดูนะครับ <coughs> เขาบอกมีธาตุ A B C D E F เนี่ยนะฮะสถานะ แล้วก็สมบัตินะครับ แข็ง เก็บ ในน้ำเกิด คลอไรด์เอ่อ A นะเก็บไว้ในน้ำต้องเก็บไว้ในน้ำนะเกิดคลอไรด์ เอ ซี แอล สาม และ เอ ซี แอล ห้า แข็งออกไซด์มีสูตร บี โอ สอง นะครับแล้วก็ บี โอ สาม ซึ่งละลายน้ำมีสมบัติเป็นกรดนี่เป็นออกไซด์ของอะ โลหะนะครับอ่ะ เรามาดูต่อไปนะครับ ว่า D เป็นก๊าซไม่เกิดปฏิกิริยา นะฮะ E ของแข็งทำยากับน้ำอย่างรุนแรงได้ก๊าซไฮโดรเจน F ของแข็งเมื่อ ionization ลำดับที่หนึ่งถึงสี่ เรามีมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่า มันควรจะเป็นลักษณะของธาตุหมู่ใดบ้างนะฮะเขาบอกว่า A ธาตุ เอ เอฟ ควรเป็นธาตุในข้อใดตามลำดับนะครับ อันนี้ ประการแรกเราจะต้องจากข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ย A น่าจะเป็นฟอสฟอรัสเพราะฟอสฟอรัสเนี่ยจะเก็บไว้ในน้ำแล้วเกิดคลอไรด์เป็น เอ ซี แอล สาม หรือ พี ซี แอล สาม และ พี ซี แอล ห้า ซึ่ง ไนโตรเจนจะมี เอ็น ซี แอล สาม แต่ไม่มี เอ็น ซี แอล ห้า นะครับมันจำอย่างหนึ่งคือว่าธาตุในคาบที่สอง จะมีเป็นไปตามกฎออกเตต ไม่เป็นไปตามกฎออกเตตเนี่ยธาตุในคาบที่สองนี้ไม่ปรากฏ ในลักษณะปกตินะฮะเพราะนั้นไนโตรเจนจะไม่มี เอ็น ซี แอล ห้า มีแต่ เอ็น ซี แอล สาม แต่ฟอสฟอรัสคาบที่สี่ปั๊บจะมี เอ็น ซี แอล สาม เอ่อ พี ซี แอล สาม และ พี ซี แอล ห้า นี่เป็นความแตกต่างระหว่างตรงนี้แต่ถ้านักเรียนเรียนสูงขึ้นปั๊บ เขาก็จะบอกว่าเพราะว่าฟอสฟอรัสมี sub level หรือระดับพลังงานย่อยดีจึงทำให้เกิดการมี พี ซี แอล ห้า ได้นั่นเอง B นะครับบอกได้เลยว่ามันต้องเป็นซัลเฟอร์เพราะมันได้ทั้งซัลเฟอร์ไดออกไซด์และซัลเฟอร์ไตรออกไซด์เพราะถ้าเป็นบอกว่าเป็นคาร์บอนไม่ได้มันจะมีคาร์บอนมอนกับคาร์บอนไดเท่านั้น C เป็นคลอรีนนะครับ B เอ่อ D เป็นอาร์กอน E เป็นโพแทสเซียม อ่า F เป็นแคลเซียมนะครับอันนี้เพราะคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น ข้อสองนั่นเองนะครับ เพราะนั้นนี่เป็นเพราะว่าทำไมถึงบอกว่า F เป็นแคลเซียมเพราะดูจากค่า ionization แล้วเราจะพบว่ามันมีความแตกต่างระหว่างอิเล็กตรอน ionization ตัวที่สองและตัวที่สามเกิน สองจุดห้า เท่านั่นเองนะครับจึงมีวาเลนซ์เป็นสองก็คือต้องเป็นแคลเซียมหรือแมกนีเซียมแต่ถ้าบอกเป็นแมกนีเซียมมันก็จะ ขัดแย้งนะครับนะอันนี้ กับตัวเหล่านี้นะฮะที่เขาบอกว่ามีการเรียงลำดับจากเลขอะตอมนะฮะเรื่องของเลขอะตอมนะฮะที่มีการเรียงลำดับกันเพราะถ้าตัวนี้แมกนีเซียมไปอยู่ตรงนี้ปั๊บเลขอะตอมมันจะไม่เรียงลำดับเลยนะครับอันนั้นก็จึงเป็นอีกลักษณะหนึ่งที่เราจะต้อง พิจารณาให้รอบคอบ มากๆเลยนะครับใน ชุดนี้นะครับ เอาละครับเรามาดูในข้อต่อไป ข้อต่อไปของเราเป็นอย่างไรนักเรียนดูนะครับสารประกอบชนิดหนึ่งมาเผาในบรรยากาศของออกซิเจน ได้ออกไซด์สามชนิดออกไซด์ที่หนึ่งละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นเบส ออกไซด์ชนิดที่สองละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นกรดออกไซด์ชนิดที่สามละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นกรดสารประกอบนี้ควรมีธาตุ อะไรบ้างเป็นองค์ประกอบ <coughs> นะครับ เขาให้เรามาเรามาวิเคราะห์ก่อนหนึ่งพอออกไซด์สามชนิดปั๊บเราประเด็นแรกเราจะต้องบอกก่อนเลยว่ามันน่าจะมีธาตุเป็นองค์ประกอบสามธาตุและดูแล้วคำตอบ ระบุสามธาตุทั้งนั้นก็นั่นก็เป็นลักษณะที่เป็นไปได้นะครับ เรียกว่าการวิเคราะห์ขั้นต้นถูกแน่นอน ออกไซด์ตัวแรกเป็นหมู่ หนึ่ง เอ หรือ สอง เอ ก็ได้เพราะ หนึ่ง เอ และ สอง เอ ละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นเบสนะครับ ธาตุสองเป็นอะโลหะที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนเพราะอะไรเพราะละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นกรด ถ้าเป็นไฮโดรเจนมันจะมีฤทธิ์เป็นกลางเป็นออกไซด์ของอะโลหะตัวเดียวที่ละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นกลางเพราะน้ำละลายน้ำนั่นเอง ที่ที่สามอะโลหะที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนี้ตัดทิ้งเพราะตัวแรกเป็นอะโลหะ สอง สาม อันหนึ่งกับสี่ตัดทิ้งได้ทันทีมาเหลือสองกับสาม สองนี่ใช่แต่สามอลูมิเนียมอลูมิเนียมเป็นออกไซด์ที่ของโลหะที่ไม่ละลายน้ำแต่ละลายในสารละลายกรดสารละลายเบสหรือไม่สามารถที่จะตรวจสอบความเป็นกรดเป็นเบสได้เนื่องจากมันไม่ละลายแต่เราบอกว่ามันเป็นทั้งกรดทั้งเบสเพราะมันทำปฏิกิริยากับกรดก็แสดงว่าเป็นเบสทำปฏิกิริยากับเบสได้แสดงว่าเป็นกรดนั่นคือ แนวคิดหรือความรู้ที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับ ต่อไปครับคำตอบเลยต้องเป็นข้อที่สองอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่สี่ <coughs> ข้อที่สี่จะเป็นอย่างไร เขาบอกสารประกอบชนิดหนึ่งทำปฏิกิริยากับคลอรีนได้สารประกอบคลอไรด์สามชนิด ก็แน่นอนบอกได้เลยว่าต้องมีสามธาตุเป็นองค์ประกอบคลอไรด์ที่หนึ่งละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นกรดแน่นอนเป็นอะโลหะเพราะถ้าคลอไรด์ปั๊บมันจะมีสองลักษณะ ของการเป็นละลายน้ำคือละลายน้ำเป็นกลางกับละลายน้ำเป็นกรดถ้าเป็นกลางก็คือของโลหะเป็นกรดก็คือของอะโลหะ ยกเว้นบางตัวที่เป็นกรณีพิเศษซึ่งเราจบตัวเมนต้องรู้จักนะครับ คลอไรด์ชนิดสองไม่ละลายน้ำซึ่งจะเป็นตัวการปรากฏลักษณะเฉพาะนั่นคือคาร์บอน เตตราคลอไรด์เพราะฉะนั้นตัวที่สองนี้ชี้ชัดไปว่าต้องเป็นคาร์บอนเป็นหลัก คลอไรด์ชนิดที่สามเป็นกรดเป็นคลอไรด์ของอะโลหะสารประกอบนี้น่าจะมีธาตุอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบนั้นแสดงว่าทั้งสามธาตุเป็น อะโลหะหมด แต่ตัวกลางต้องเจาะจงว่าต้องเป็นคาร์บอนเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้จุดนี้เป็นจุดตัดตัวเลือกออก อ่า โอเคครับ เพราะฉะนั้น เราก็พบว่าตัดข้ออะไรทิ้งเลย ตัดข้อสี่ทิ้งเพราะตัวกลางไม่ใช่ คาร์บอน แล้วก็ตัดข้อสองและข้อสามทิ้งเพราะข้อสองและข้อสามตัวแรกเป็นคลอไรด์โลหะซึ่งละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นกลางไม่ใช่กรดมันคำตอบของเรา จากการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับคำตอบของเราจึงเป็นข้อที่หนึ่งนั่นเองเห็นไหมครับเพราะนั้น การที่เรานำความรู้ทั้งหมดนะฮะสิ่งที่เรารอบรู้มาใช้ในการทำข้อสอบในชุดนี้นะครับ นะ เอาละครับเรามาดูในข้อที่ห้ากัน ว่าข้อที่ห้านั้นมีอะไรที่น่าสนใจเขาบอกว่าธาตุสมมุติ P Q R และ S อยู่ในคาบเดียวกันเขาเน้นว่าอยู่ในคาบเดียวกันนะครับ เมื่อธาตุเหล่านี้ทำปฏิกิริยากับคลอรีนจะให้สารประกอบ พี ซี แอล สอง คิว ซี แอล สี่ อาร์ ซี แอล สาม เอส ซี แอล สอง คิว ซี แอล สี่ และ เอส ซี แอล สอง เป็นสารที่ไม่มีขั้ว การที่อะตอมบริวารสี่และไม่มีขั้วนั่นคือมันมีรูปร่างเป็นทรงสีหน้า ทรงสีหน้าอะตอมบริวารสี่จะต้องไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดียว สามารถบอกได้ทันทีว่า Q ต้องเป็นหมู่สี่จึงจะมีรูปร่างโมเลกุลเป็นทรงสีหน้าได้ครับคลอรีน เอส ซี แอล สอง มันไม่มีขั้วเหมือนกันก็แสดงว่า S ต้องเป็นหมู่สอง เอ๊ะแล้วหมู่สองมันไปเป็นโคเวเลนต์ได้ไงบางตัวโดยเฉพาะอะไรครับเบอริเลียม ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะตัวของธาตุนั้น นะฮะ R Q เอ อาร์ ซี แอล สาม กับ คิว ซี แอล สี่ ไม่ <coughs> ไม่ละลายน้ำ ก็แสดงว่า R นะ เป็นหมู่อะไรครับน่าจะเป็นหมู่สาม และ Q เป็นหมู่สี่แน่นอน พี ซี แอล สอง อ่าละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นกรด พี ซี แอล สอง ละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นกรดแสดงว่า P ต้องเป็นหมู่หก นะครับเพราะนั้นเมื่อเราสามารถจำแนกหรือระบุได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็มาดู P หมู่หก Q หมู่สี่ R หมู่สาม แล้วก็ S หมู่ สอง นะครับ มันก็เริ่มต้นด้วย S บังเอิญแล้วเกินตัวแรกมันต่างกันหมด มันเราอาจจะบอกได้เลยว่าคำตอบต้องเป็นข้อหนึ่งอย่างแน่นอน นี่ก็คือเป็นลักษณะที่หลอกมากก็ง่ายมากเช่นเดียวกัน แต่บางครั้งหลอกมากก็ <laughs> อาจจะทำถ้าก็ออกเก่งๆมากๆก็อาจจะทำให้เรางุนงงได้เช่นเดียวกันโอเคครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณสมบัติลักษณะเฉพาะหมู่เราจะต้องประมวลความรู้ทั้งหมดมา มาใช้ในการทำ นะเพราะข้อสอบแพทย์หรือหมอ เป็นข้อสอบที่ไม่เคย จะปราณีใคร เพราะนักเรียนจะต้องแม่น และ คิดให้ถูกอย่างเดียวถึงนักเรียนจะได้สมหวังนะครับนั่นก็คือธรรมะ ทำมากดูมากนั่นคือสิ่งที่นักเรียนจะต้องเป็น คติประจำใจเลยไม่ต้องไปวิตกกังวลคนอื่นว่าเขาจะดูมากไหมถ้าเราไปมัวแต่วิตกกับคนอื่น เราเองนั่นแหละที่ไม่ได้ดู นะครับดูไปเท่าที่ร่างกายจะทำงานได้ โอเคครับ เรามาดูในข้อที่หกกันว่าข้อที่หกนั้น เป็นอย่างไรอ๋อมันมีคำชี้แจงนะครับเขาบอกว่าข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อหกถึงข้อแปด X Y Z เป็นสัญลักษณ์เคมีของธาตุที่สมมุติขึ้นซึ่งมีเลขอะตอมของธาตุ X มากกว่า Y มากกว่า Z นะครับ และมีสมบัติของสารประกอบ ดังนี้ อ้าวเขาให้สารประกอบออกมานะ เราบอกว่า X เป็นไงครับ เอ็กซ์ โอ สอง เอ็กซ์ สอง โอ จุดหลอมเหลวสูง ละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นเบสซัลไฟด์ก็มีเบสแสดงว่า X นี่ตัดสินได้เลยว่าเป็นโลหะหมู่ หนึ่ง เอ ครับ หมู่ หนึ่ง เอ Y วาย โอ สอง ลบ สามสิบจุดห้า กรดไม่ละลายนะฮะซัลไฟด์ด้วยไม่ละลาย ตรงนี้ ก็จะบอกได้ว่า Y นี้น่าจะเป็นทั้งหมู่สองเอ้ยไม่ใช่หมู่สองครับหมู่สี่หรือหมู่หกนะครับ Z Z สอง โอ สาม สี่ร้อยห้าสิบ จุดหลอมเหลวสูงไม่ละลายอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะตัวนะออกไซด์ของมันซัลไฟด์ละน้ำเป็นกรดอันนี้ก็เฉพาะนะครับ อ่ะ Z สอง โอ สาม นำไป ละลายได้ในสารละลายกรดนะครับ โอเคนะฮะนั้นสรุปได้ว่า X คือโลหะหมู่ หนึ่ง เอ Y เป็นโลหะ สี่ เอ หรือ หก เอ Z เป็นโลหะหมู่ สาม เอ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลนี้เมื่อเราวิเคราะห์ไปแล้วได้เป็นในลักษณะนี้เพราะว่า ทำไมไม่ฟันธงไป สี่ เอ หรือ หก เอ เลยเพราะ หก เอ กับ สี่ เอ ตรงนี้มีสูตรที่เหมือนกันและ ซัลไฟด์มันไม่ละลายน้ำเหมือนกันซะด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดู ว่าเขาถามอะไรเราบ้าง ข้อความใด เป็นข้อสรุปที่ถูกต้อง อ่ะนะครับเขาให้ เรามาสี่ เขาบอกออกไซด์ของ X Y Z ละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นกรดผิดเลยเพราะ X มีฤทธิ์เป็นเบส สารประกอบคลอไรด์ของ Y มีจุดหลอมเหลว สูง คลอไรด์ของ X และ Z ต่ำผิด เพราะ Y สี่ เอ หรือ หก เอ ก็เป็นอะโลหะ มันคลอไรด์คลอไรด์ของอะโลหะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ แต่ X และ Z ซึ่งสรุปได้ว่าเป็นโลหะ ต้องมีคลอไรด์จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง เพราะเป็นสารประกอบไอออนิกนะครับ ข้อสองก็ผิด ธาตุ X Y Z คลอไรด์ละลายน้ำมีฤทธิ์เป็นกรดกรดกรดผิด ต้อง X ต้องเป็นกลางไม่ใช่กรด หนึ่ง เอ นี้ต้องเป็นกลางไม่ใช่กรด Z นี้ยังเป็นกรดคือหมู่ สาม เอ ได้ ธาตุ Y เป็นอะโลหะ X และ Z เป็นโลหะ มันข้อความที่เป็นข้อสรุปข้อนี้ถูกต้อง นะอ่ะ อันนี้เป็นแนวคิดที่เราได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลคำตอบของเราก็เลยเป็นข้อที่สี่ครับ ซึ่งเป็นข้อความที่ถูกต้อง ข้อสรุปที่ถูกต้องนะครับ อ้าวล่ะครับ ตอนนี้เรามาดูในข้อต่อไปของเรา ว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างไร เขาบอกว่าธาตุ Y Z เป็นธาตุในคาบเดียวกัน X เป็น ระดับพลังงานสูงกว่า หนึ่ง ระดับ X มีเลขอะตอมเป็น สิบเก้า Y และ Z ควรเป็นธาตุใด ถ้า X เป็น สิบเก้า หมู่สี่ Y กับ Z ก็เอ๊ะคาบที่สี่ Z ก็ต้องเอ่อ Y กับ Z ก็ต้องเป็นคาบที่ สาม เพราะนั้นคาบที่ สามนะ Y กับ Z ต้องเป็นคาบที่สาม Y กับ Z เป็นคาบที่สามก็จะมี กำมะถันกับฟอสฟอรัส แต่จากสูตรแล้ว Y ต้องเป็นกำมะถันแน่เป็นฟอสฟอรัสไม่ได้นะครับฟอสฟอรัสไม่ได้มี พี โอ สอง กับ พี โอ สาม นะฮะอันนี้หรือ พี โอ สอง ไม่มี พี โอ สอง นะครับ แต่ซัลเฟอร์มีซัลเฟอร์ไดและซัลเฟอร์ไตร มัน Z ก็ต้องเป็นอลูมิเนียมเพราะมีเลขอะตอมน้อยกว่าหมู่สามคำตอบของเราก็คือ หมู่ข้อที่หนึ่งนั่นเอง เพราะถ้ามันจะเป็นหนึ่งแอโพแทสเซียมหมู่ หนึ่ง เอ เป็นโพแทสเซียมเลขอะตอมสิบเก้า ซี เอ หรือ หก เอ ก็คือซิลิคอนกับกำมะถันในอันนี้ซิลิคอนไม่มีก็ตัดไปก็ต้องเป็นกำมะถัน หมู่ สาม เอ ก็อลูมิแอลอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นในลักษณะที่เราใช้รวมทั้ง ยี่สิบ ท่านแรกเนี่ยเราต้องจดจำได้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะของโจทย์ที่ มีความละเอียดละออ มากขึ้น นะสิ่งที่เราจะต้องจดจำ บ้างเพื่อเป็น พื้นฐานหรือเป็น ข้อมูลที่ นักเรียนจะต้องรู้จักอย่างดีนะครับ โอเคครับต่อไปครับ ข้อที่แปด สูตรโมเลกุลของสารประกอบไนไตรของ X Y และ Z เขาให้สูตรเรามา เมื่อเรารู้ว่า X เป็นหมู่ หนึ่ง เอ สูตรมันก็ต้องเป็น x สาม n x สาม n ก็จะมีเพียงแค่ สามข้อตัดข้อสองข้อสองทิ้งได้เลย ข้อ y เป็น หก เอ ต้องการสอง เพราะฉะนั้น z อ่าไอ้ y ต่อ n ก็สามต่อสอง y สาม n สอง y สาม n สอง ก็เลยเหลืออยู่สองข้อคือข้อสามกับข้อสี่ z หมู่สามก็คือสามบวก เพราะฉะนั้น z แอกับ n มันเป็นสามลบก็หนึ่งต่อหนึ่งต้องเป็น z n นั่นเองคำตอบเลยเป็นข้อที่สี่ นี่ก็คือเราต้องรู้จักการหาสูตรต้องรู้ว่าสารไหนเป็นสารประกอบไอออนิกหรือเป็นลักษณะการหาสูตรของสารประกอบโควาเลนต์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอา ทั้งตารางธาตุเอาทั้งพันธะเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนี่ก็เป็นข้อสอบในขั้นของก้าวหน้านั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาดูในข้อที่เก้ากันว่า มันจะเป็นลักษณะอย่างไร ข้อที่เก้าเขาบอกว่า ธาตุ x y และ z เป็นหมู่เดียวกันอันนี้อย่าลืมนะหมู่เดียวกัน เมื่อนำไปละลาย เมื่อนำสารละลายของ x y และหรือ z ทำปฏิกิริยากับ อะไรครับ N โซเดียมซัลไฟต์ต่างก็ให้สารละลาย พร้อมมีทั้งมีของแข็งสีขาวเกิดขึ้น นะครับ อันนี้ก็แสดงว่ามีความสามารถในการที่จะดึงอิเล็กตรอนจากซัลไฟต์อิออนนั่นเองหรือเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดี นะฮะเมื่อนำเกลือ X ลบ Y ลบ Z ลบมาเติมกับนะมาเติมสารละลาย คลอรีน พร้อมกับหยดคาร์บอนเตตราคลอไรด์ลงไปเล็กน้อยพบว่า X ลบ มีให้สีส้มเกิดขึ้นในชั้นคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะฮะถ้า X ลบเกิดสีส้มขึ้นนี่ในชั้นคาร์บอนเตตราคลอไรด์เนี่ยแสดง X น่าจะเป็นโบรไมด์ นะหรือธาตุ X สำหรับธาตุ X ก็คือน่าจะเป็นโบรมีน X ลบมันเป็นโบรไมด์ Z ให้สีม่วงนี่แสดงว่า Z เป็นไออะไรครับ โอดีนั่นเอง รัศมีอะตอมของธาตุทั้งสามควรเรียงลำดับ จากมากไปหาน้อย นั่นก็หมายความว่า Z จะเป็นตัวที่อยู่ล่างสุด เมื่อ Z อยู่ล่างสุด Z ก็จะต้องเป็นขนาดอะตอมใหญ่สุด เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คืออะไรล่ะครับ ข้อ อ่า Z เป็นไอโอดีน นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือข้อ สอง นั่นเองนะครับ อันนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่เรา